สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี วันพฤหัสที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้อนี้กะ พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศการ ติดกระจกบ้านลูกชายพี่น้อง เพราะว่า โครงสร้างยังเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ช่วงตกแต่ง มื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ทีมงานกระจกเอา เอาวงกบเข้ามาติดตั้งแล้วพี่น้อง เลยต้องมาเก็บภาพบรรยากาศเพื่อบันทึก เป็น ประวัติไว้เนาะพี่น้องว่าในช่วงแต่ละช่วงของการก่อสร้างมีหยังแหน่ มื้อนี้ก็ ทีมกระจกเนาะพี่น้องเขา เพราะว่าทีมเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ก็ ก็สิหาเบิ่งบ่มีแล้วพี่น้องคันเราบ่ได้บันทึกไว้ก็คือหายไปเลยเนาะ ก็ต้อง พอดีโชคดีว่าช่วงนี้มี YouTube มีหยังมีอ่า การเก็บบันทึกไว้ เพื่อเป็นประวัติ เวลา อยากเบิ่ง หลายปีผ่านไปก็สิได้เก็บก็สิได้เปิดมาเบิ่งได้นะพี่น้องเพื่อเป็นความทรงจำที่ดีนะพี่น้องเอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง บ้านก็คือว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ก่อฉาบทาทรงทาสีไฟเฟยเดินเรียบร้อยเบิด ก็เหลือแต่ ตกแต่งแล้วก็ ใส่ ประตูหน้าต่าง ก็คือสิเป็น อันสำเร็จเสร็จสิ้น ก็คาดการณ์ว่าประมาณจัก เดือน ก็คือสิ ประมาณจักเดือนก็คือสิสำเร็จ สามารถส่งมอบงานได้ครับพี่น้อง เนี่ย ทีมงานกระจกเพิ่นก็ เข้ามา มื้อเดียวเลยพี่น้องเนี่ยเฮ็ดงานเก่งเก่งเฮ็ดงานเร็วมาสอง สามคนนะพี่น้องทีมงานเพิ่น ก็ทีมงานเคยใช้กันประจำแล้วพี่น้อง ทีมงานนี่บ่ต้องห่วงครับ การเฮ็ดงานนี่ เฮ็ดงานดีฝีมือเยี่ยมแล้วก็บริการดี เร่งเร็วนะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าสิอู้งานหรือว่าล่าช้านะพี่น้อง เฮ็ดงานดีแรง นะครับ ติดไว้เบิดแล้วพี่น้อง วงกงวงกบเรียบร้อยเบิดแล้ว นะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องใหญ่ทั้งข้างบนพี่น้อง อีกประมาณเดือนหนึ่งภาพบรรยากาศ ที่เห็นโครงสร้าง นั่งร้านอิหยังต่างๆก็สิบ่มีแล้วพี่น้อง ก็ ถูกรื้อ ถูกรื้อถูก อ่า ม้างออกนะพี่น้อง ด้านนอกพี่น้อง ยังมีโครงสร้าง อ่า นั่งร้านอยู่เพราะว่ามันสิมีการตกแต่งด้านนอกอีกนะพี่น้องก็เลยต้องเหลือไว้ เหลือไว้เพื่อให้ช่างเขาดำเนินการบิว ภายนอก โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งห้อง อันนี้ห้องลูกชาย มาห้องน้องซันจิห้องหลานนะพี่น้อง ด้านหน้าห้อง ห้องลูกชายพี่น้องห้องใหญ่ อันนี้ห้องน้องซันจิ เดี๋ยวเปิดไฟกันพี่น้อง นี่ ห้องน้องซันจิ เรียบร้อยทั้งหมดเลยพี่น้องไฟเฟย วงกบ ติดตั้งเรียบร้อย รอกระจก รอกระจก ห้องน้ำ รออย่างเดียวคือสุขภัณฑ์นะพี่น้องสุขภัณฑ์โถส้วมอ่างล้างหนองล้างหน้า อ่าบ่ทันติดตั้งนะพี่น้อง เพราะว่ารอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำความสะอาดเรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยเบิดจั่งสิเอาสุขภัณฑ์ เข้ามาติดตั้งเพื่อบ่ให้มันมีฝุ่นมีหยังเกาะนะพี่น้อง ทีมงานเพิ่นก็เฮ็ดดีดีเพิ่นวางแผนได้ดีแรง พี่น้อง นี่คือด้านนอก นี่คือหลังคาของครัวนะพี่น้องครัวนอกบ้านนะคะ ทางนั้นทางปุ่นพูนก็จะเป็นโกดังเป็นโรงงานน้อยๆนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงานดีแรงพี่น้องนี่เพิ่นทับหลังโดยปูน เวลามุงแล้วก็ทับหลังโดยปูนเนาะพี่น้องบ่ อ่าบ่มักง่ายบางคนก็สิเอาแผ่นเรียบมา เจียแล้วก็ปาดเข้าไปแล้วก็ใส่ซิลิโคน ยิงไว้เพื่อบ่ให้น้ำมันรั่วแต่ว่านี่เพิ่นเฮ็ดแบบถาวรพี่น้อง เพิ่นเทปูนหนาเกือบ หกเจ็ด เซนนะพี่น้องเป็นทับหลังไว้เลยบ่มีรั่ว อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานเนาะพี่น้องสุดยอดดีๆฝีมือ การรับผิดชอบการ อ่าเฮ็ดงานนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องอ่ะ ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างกันพี่น้อง เก็บภาพไว้ลง YouTube หน่อยเผื่อเขาไปดูผลงาน พอดีทำช่องไว้ เออช่วงนี้ เย็นๆจะมาแล้ว นี่พี่น้อง ส่วน บันไดก็ ปูหินอ่อนนะพี่น้องปูหินแกรนิตสีขาวนะเพิ่นก็เลยต้องเอา อ่า กระดาษลังมาหุ้มไว้ก่อนก่อนที่ เปิดใช้งานจริงนะพี่น้องเพื่อคนเดินขึ้นเดินลงหรือว่าย่างไปย่างมาแล้วมันก็สิเป็นรอย เพิ่นก็เลยต้องระมัดระวังห่อไว้อย่างดีเลยพี่น้องโอ้ยทีมงานบ่ต้องห่วงเลย เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ ช่วงนี้ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องฝนรินปอแปะปอแปะ อีกสิบห้านาทีทุ่มหนึ่งพี่น้องบรรยากาศ สั่งยังมันเหลืองานเลย สุดยอดเลยทีมงานนี่ เป็น บ่เป็นคนบ้านเฮาเด้อพี่น้องเป็นคนทางเมียนมาทางพม่าเพิ่นเนาะแต่เฮ็ดงานดีแรง ใช้กันประจำนะพี่น้องผมเฮ็ดบ้านหลังใหญ่นี่ เบิดทั้งหลังนี่เพิ่นเป็นคนเฮ็ดให้เฮ็ดงานดีดี สองผัวเมียแต่ว่ามื้อนี้มีน้องมาซอยน้องเมียมาซอย เฮ็ดงานนี่โอ้เฮ็ดบ่มีพักผ่อนดึกดื่นก็ต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยความรับผิดชอบสุดยอด ฝนมาแล้วพี่น้อง ส่วนด้านนี้เป็นด้าน ด้านนอกนะพี่น้องบ่ได้เป็นห้องนะครับเป็นถือว่าเป็นหม้อง อ่า ด้านหน้าบ้านนั่งเล่นในตัวบ้านนะพี่น้องบ่ได้แอ้มได้หยังเนาะ บ่ได้เฮ็ดเป็นกั้นห้องกันหยังครับพี่น้องเฮ็ดแค่ ปูกระบงกระเบื้องเป็นพ็อปโชว์ไว้ เพื่อเวลาแขกไปไสมาหรือเรามีกิจกรรมหรือพี่น้องมาหาคันบ่อยากเข้าบ้านก็นั่งเล่นในนี้ได้ อันนี้คือด้านหน้าของ ก่อนสิเข้า บ้านนะพี่น้องส่วนนี้สิคล้ายกับเป็นซานแดด ส่วนหน้าบ้านนี่สิบ่มีหลังคามุงก็เป็นซานแดดเลยนะพี่น้อง อืม ก็จะ ฝีมือดีดีพี่น้องสุดยอดเลย บรรยากาศ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ห้อง อีกห้องหนึ่งพี่น้อง ข้างล่างก็สิมี อีกห้องหนึ่งพี่น้องเพื่อ เฮ็ดไว้ เพื่อ ต้อนรับญาติพี่น้องหรือแขกไปไทมา นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำด้านนอก ห้องน้ำรวมในตัวบ้านพี่น้องเพื่อแขกไปไทมาก็ บ่ต้องเข้าห้องนะพี่น้องสามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้เลย ก็รอสุขภัณฑ์คือกันพี่น้อง นี่ห้องนี้คือห้อง อีกห้องหนึ่งในตัวบ้านด้านล่างนะพี่น้อง เฮ็ดไว้เพื่อ เอ่อ ต้อนรับพี่รับน้องหรือว่า เกิดถ้าญาติพี่น้องมาเยี่ยมมายามก็สิได้ พักเซานะครับห้องน้ำห้องนี้ห้องสะอาดขาวสะอาดสะอ้านดีพี่น้อง ก็ เรียบร้อยรอแต่สุขภัณฑ์พี่น้องสุขภัณฑ์มาติด ตัวตรงตัวสวมอ่างล้างไม้ล้างมือมาติดก็ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้น นะพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็มีรวมทั้งหมดมีสามห้องพี่น้องข้างบนสอง ข้างล่างหนึ่ง ห้องน้ำสี่ ห้องน้ำส่วนรวมหนึ่งแต่ละห้องก็มีห้องน้ำส่วนโตห้องน้ำในในโตเรียบร้อยนะพี่น้องครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ อ่า อัปเดตบ้าน ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็ตกพี่น้องช่วงนี้ก็ สร้างไปบ่ทันเลิกงานอยู่ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ